Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
น่าจะเอาไปห้องนี้จะต้องไปช่วยเล่นด้วย
สุขสันต์วันเกิดเนเน่ ขอให้เนเน่แข็งแรงเรียนเก่งขึ้น
เขาถ่ายเขาก่อนนะต้องเข้า
ฮัลโหลก็วันนี้ก็จะมาอวยพรวันเกิดเนเน่ค่ะ ก็ขอให้เนเน่มีความสุขนะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์เลยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของเนเน่วันที่น่าจดจำสำหรับการเซอร์ไพรส์วันเกิดในครั้งนี้ ก็จะบอกว่าเพื่อนๆทุกคนทั้งยุ้งข้าว ทั้งดีลันก็ตั้งใจวางแผนการ Happy Birthday ในครั้งนี้มาให้เนเน่ก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่น่าจดจำเนาะแล้วก็ขอให้เนเน่เป็นที่รักของเพื่อนๆคุณครูแล้วก็พ่อแม่ครอบครัวทุกๆ คน เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยากได้อะไร ก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างทุกอย่างดีขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นนิสัย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่างๆนะคะ ก็ขอให้มีความสุขสำหรับวันเกิดของตัวเองในวันนี้เนาะโอเคค่ะ
Happy Birthday นะเนเน่ ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะ